ก่อนเข้าวงการ PS และหลังเข้าวงการ PS มาสักพักสวีดัสสวัสดีค่ะกลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะเมื่อเราจะมาลง bet เดิมพันกันที่ เท่าไหร่ดีทุกคนมา bet ละ100 บาทละกันเนาะเพราะ bet ร้อยส่วนใหญ่จะแตกกันใช่ไหมแล้ววันนี้ก็จะมาตั้ง auto ให้เขาหมุน free spin กันไปที่30 รอบนั่นเองนะคะ ตั้งให้เขาหมุน auto นั่นเองเนาะ มาเริ่มเลย ตอนนี้ก็พี่ยักษ์เขียวก็ทำให้เราเนี่ยแตกกำไรไปได้ที่ 6,000 แล้วนะเมื่อกี้นะ ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนี่นะทุกคนนะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดในค่าย PS นั่นเองนะคะ ก็ เกม The Horde นั่นเองนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยเดี๋ยวซอจะแปะลิงก์ช่องทางการเข้าเกมไว้ให้เล่นด้าน ล่างคลิปนั่นเองนะ ลองเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ โอ้โห บ้าบเขาให้นี่ไงเขามีอัตราการคูณที่จ่ายสูงมากเลยนะคะสำหรับเกมนี้คือคูณสูงสุด แล้วก็ได้แต้มคะแนนเนี่ยถึง 1,000 เท่ากันเลยทีเดียวนะ ดีไม่ดีเนี่ยแสนก็อาจจะแตกก็ได้นะทุกคนนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยแตกง่ายมากจริงๆนะคะสำหรับเกม The Horde นะ เป็นเกมแนวสาย Warcraft นะคะ ถ้าใครที่อยู่ในสายนี้ก็น่าจะชอบเล่นนะคะ เป็นซอเนี่ยซอก็ชอบเหมือนกันนะ เพราะว่ามันสนุกมากเลยนะ มา โบนัสจะได้กันไหมนะวันนี้นะต้องมาลุ้นกันนั่นเองนะ ป้าบนี่ไงบวก4เข้าไปบวกอีก230นะ จ่ายมาสวยงามทีเดียวเลยนะคะ ยังไงต่อ นี่ไงบวกไปอีก94 บาทนะคะ ก็เป็นแนวเกมสาย Warcraft ภาพการ์ตูนสีสันเขาก็น่ารักสดใสนะทุกคนนะ ลองเข้ามาแวะเวียนเล่นกันได้นะคะ แล้วเราว่าแตกจริงๆนะ 1,000 เท่านี่ถือว่าสูงมาก โอ้โห โบนัสไม่แตกนะ มา เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มไปอีกสัก10 รอบนะคะ ลองมาดูว่าเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็พี่ยักษ์เขียวก็เดือดเดือดนะตอนนี้นะ จะขึ้นมาไหมนะคะ จะทำกำไรมาได้ไหมนี่ บวกเพิ่มอีก 7,660 บาทเป็นไงล่ะ วายแตกอย่างสวยงามนะคะ รางวัลใหญ่ของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะทุกคนนะ บวกเพิ่มอีก 7,768 บาทนะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลสุดยิ่งใหญ่ในเกมตอนนี้ก็10,000 บวกไปแล้วนะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่าร้อย bet ร้อยเนี่ยทำถึงนะ ก็แค่มาดื่มมา drink เท่านั้นเองนะ ไม่ได้จะเข้ามาเล่นอะไรนานๆใช่ไหมเห็นไหม นี่มาละบวกเพิ่มกันไปอีก 10,000 บาทแล้วนะตอนนี้นะ ก็อยู่ที่ ทุนของเราก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ถือว่าแอบปาดเหงื่อเล็กๆนะตอนช่วงแรกๆนะ ถือว่าเอ๊ะทำกำไรกันมาได้นะ มาตี ตอนท้ายเกมนั่นเองนะคะไม้นี้ก็ถือเป็นไม้เด็ดกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ รอบหลังๆนะคะก็หาเล่นกันได้นะคะใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะในค่าย PS นั่นเองนะคะสาย Warcraft จริงๆแล้วก็ห้ามพลาดนะคะเป็นเกมใหม่จริงๆนะก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยซ้อลูซี่ต้องขอตัวไป เล่นเกมนี้ต่อก่อนนะคะและใครที่อยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย